บามินิโลมา เฮ้ยผัดพริกแกงไก่แล้วก็จะมีต้มยำ ไปไหนนะคะหัวหน้าทัวร์ อ๋อเลี้ยวขวาพี่ปา โอ้ยสวยมากเลยมากดูจ้ะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เรา โอ้โห โอ้ยดูค่ะหาล่มหาอะไรกันเพื่อนๆโอ้โห นานา อากาศดีมากสักประมาณ ยี่สิบเจ็ดองศาเนี่ยแหละ ไปเลย
หกหกหกขอให้โชคดีนะคะ
เรากำลังจะไปกินร้านอาหารไทย อ่ะมาดูจ้ะวันนี้ทริปของเราก็จะมี ติ๊งประภัยสวยงามมากแล้วก็พี่เต้พี่นานา
พี่ยังไม่ได้เริ่ม
เหมือนมากเลยเหมือนเหมือนมากเลย ทัวร์ทัวร์ลงนะจ๊ะวันนี้
ขึ้นไปแล้วถ่ายลงมา
โอ้โหเรา ดีดี ไปตาเดี๋ยวจะพาไปกินอาหารไทยกันเดี๋ยวไปดูว่าจะโอเคหรือเปล่านะพี่ปาเคยมากินแล้วบอกว่าไม่โอเคแต่ว่าเดี๋ยวเราจะสั่งจานวันนี้นะ อ่ะชิง พี่บามินิโลมา สลินยา อุ้ยสวย
แอร์ไม่เย็นเลย
มีดื่มน้ำเลมอน
ไม่ใช่
รสชาติดี เดี๋ยวรออาหารก่อนตอนนี้เดี๋ยวค่อยมาดูว่าเราสั่งอะไรกันบ้าง อาหารมาแล้วอันนี้ก็จะเป็นพะแนงเนาะพะแนงไก่ แล้วก็เฮ้ยผัดพริกแกงไก่แล้วก็จะมีต้มยำน่ากินมากแล้วก็ส้มตำส้มตำปลาร้านะจ๊ะสองจาน เลยไหม เลยไหม <laughs> ทุกคนหิวมาก เลย อืม อร่อย อืมเฮ้ยอันเนี้ย เด็ดมากเลย จุ้ง
ว่าดีเลยก็คิดถึงเพื่อนบ้างเถอะ
ใช่ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ที่ไหนไม่รู้อะตอนนี้ทัวร์ทัวร์หัวหน้าทัวร์กำลังจะพาไป ไปไหนนะคะ หัวหน้าทัวร์ อ๋อเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาโอ้ยสวยอ้าวอุเลด้วย อากาศดีมาก แล้วก็อิ่มมากเนาะพี่ปา
คันนี้น่านั่งมากเลยอ่ะ
อากาศดีแล้วก็อิ่มมากด้วย พี่ปา พี่ปา
นี่อยู่นี่
มองหาพี่ปาตลอดเลย โอ้ยไหนอยู่ไหน
อยู่นี่
อ้าวอะไรลูกพี่ โอ้ยสวยมากเลย
มีสองคนแบบ เหมือนกระป๋องเหมือนรถกระป๋อง
บีเอ็ม เฮ้ย ตรงนี้เหมือนต่างประเทศเลยอะ
นี่ไง
เหมือนต่างประเทศเลยอะ เอาบีบมันเข้าไป หุยน่ารักมากเลย หุยน่ารักมาก น่ารักมาก ดูจ้ะทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราจะไปหาที่ดื่มกัน แล้วก็จะมีร้านนี้ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนอีก เดี๋ยวเราจะขึ้นไปตรงนู้นเป็นโบสถ์ ได้ได้ไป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  โอ้ตรงนี้คืออากาศดีมาก โอ้โห บีไม่เคยมาเลยสวยมาก มันเป็นเมืองเก่านะจ๊ะ โอ้ดีมาก โล่งดีมาก โอ้โห โอเค เดี๋ยวเราจะมาดื่มที่ร้านนี้กันนะ เข้าไปเลยจ้ะ ชินชิน
อุ้ยคือสวยจังเลย
น่ารัก
เออ
แอลกอฮอล์ชัด
เออเข้มเลย
เฮ้ย
ถ่ายตัวเองก็สวยอยู่นั่นแหละ
อาจารย์ทุกคนตอนนี้เมื่อกี้นั่งดื่มกันเนาะดูเหมือนจะมึนละพี่นานา ดูเหมือนจะมึนโดนไปคนละแก้วจ้ะ
เริ่มจะเดินไม่ออกแล้ว
ก็เดี๋ยวจะพาขึ้นไปโบสถ์เนาะตรงกิรโกะตรงนั้นนะคะข้างบนนู่นเดี๋ยวพี่เต้พาขึ้นไป อ่ะพี่เต้นำทางไปเลยจ้า
ต้องไปข้างหน้า
เดี๋ยวไปกินไอติมอ๋อเดี๋ยวพาไปกินไอติม
ต้องไปข้างหน้า
ดูมันชันมากเลย
เออนั่นแหละไปข้างหน้าแล้วถ่ายลงมา
มาจ้า ป้าป้าตามมาเร็วป้าป้า ป้าป้าไหลปะไหวเปล่าป้าป้า ป้าป้า ป้าป้าโบกมือพูดไม่ได้จ้ะ นางเมื่อย ไปจ้ะไปต่อ
ขาเริ่มอ่อน
ยี่สิบแปดองศาตอนนี้ยี่สิบแปดองศา
ขาเริ่มหมดแรงไหวไหมคะไม่พอไต่ขึ้นอย่างเงี้ยมันเริ่มหมดแรงไง
โอ้โห เอาป้าป้าจับหน่อยจ้ะ
จับลาว
เราจับเรานะ
เฮ้ยนี่
จับลาว
จับลาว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 จับเขมร
จับเราจับเรา จับเรา โอ้ย โอ้ยแค่ขึ้นมานิดเดียวนะเหนื่อยมากเลย เพิ่งจะรู้ซึ้งว่าอายุสี่สิบมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ดูพี่ปาโอ้ย
ร้านไอติมกาแฟ
โอเคค่ะไกด์บอกว่าข้างบนก็จะเป็นร้านกาแฟแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นร้านไอติมนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปกินร้านไอติม
น้ำเห็นไหม
อันนู้นก็จะเป็นริมน้ำจ้ะสวยมาก โอ้โห โบสถ์สวยมาก เก่าแก่กี่ปีเนี่ยพี่เต้ ฮะ สวยมากทุกคนดู บีไม่รู้ว่าอันนี้คือโบสถ์อะไรจะมีแบบว่าโบสถ์ใหญ่ฝั่งนี้แล้วก็
เข้าได้เหรอ
จะเป็นโบสถ์เล็กฝั่งนู้นอันนี้บ่ายสามโมง ตรงเป๊ะจ้า
นี่งั้นถ่ายรูป
ทุกคนไม่เคยมาเลยแล้วเพิ่งจะมาครั้งแรก
เดี๋ยวเรามาเดิน
คือดีมากตอนนี้คือแบบหาล่มตลอดเดี๋ยวดูข้างหลังบี
พอเราไปเปลี่ยนชุดที่โรงแรมเดี๋ยวเราก็ไปเดินท่าเรือกันไง
ตอนนี้ plan เราก็จะกลับไปเปลี่ยนชุดที่โรงแรมแล้วก็ไปเดินต่อจ้ะ
ใช่
เออไป่ะป่ะป่ะ
แพลนของเรา
ป่ะป่ะอะไรนะ plan plan บอกอีกทีสิ
เดี๋ยวเราไปกินไอติมใช่ไหม
โอเค
แล้วเราก็กลับที่โรงแรมเปลี่ยนชุดหลังจากนั้นพักผ่อนนิดหน่อยแล้วก็ไปเดินท่าเรือ
โอเค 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 นี่เป็นฝั่งโบสถ์ทุกคนแล้วก็ จึงพอเราหันมาเป็นฝั่งนี้ฝั่งนี้ก็จะเป็นน้ำจ้ะเออ โอ้ย ตอนนี้ก็คือต้องถือขวดน้ำอ๋อมันจะเป็นแม่น้ำอยู่ตรงนู้นตรงนู้นก็ไม่รู้ว่าลงเรือได้หรือเปล่าดูจ้ะสวยงามมากถ้ามีหิมะนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยก็คงจะขึ้นลงบันไดไม่ได้เพราะว่าอะไรแบบเนี้ยตรงข้างล่างแบบเนี้ยเขาจะมีแบบว่าเออบันได ให้ลงก็คงจะปิดมั้งถ้าเป็นหน้าหนาวอ่ะอืมเพราะว่าเดี๋ยวมันจะลื่นเนาะ โอ้ยสวยมาก โอ้ยร้อนมากเลยทุกคนร้อนมาก โอ้ยดูค่ะหาร่มหาอะไรกันเพื่อนๆโอ้โห สวย ร้านน่ารักมาก อันนี้อยู่ที่โปโรโบนะจ๊ะ ดูห้องไอศครีม น่ารักสุดๆเลยป่ะ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยจ้ะ น่ารักมากป่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมวิวต่อจ้า
เดี๋ยวภาพออกมาไม่สวย แถวที่มาบอกว่า
จะพาเขาไปดู อุ้ยน่ารักมากเลย น้องหมาตอนนี้ก็คือว่าต้องให้น้ำ ถึงจะเป็นรูปปั้นก็เถอะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน พี่เต้บอกว่าสวยมาก น่ารัก อุ้ยน่ารักมาก อุ้ยโมย น่ารักมาก มีบางคนไม่ไหวแล้วต้องการคาเฟอีนอย่างด่วน เอาไปด้วยจ้ะ อือหือไป อุ้ยสวยมาก อุ้ยตรงนี้เย็นดีเนาะ เออ ค่อยมีลมหน่อยตรงนี้ สวย ดู หยุดให้สาวๆถ่ายรูป
รถมา
นะพี่เต้ก็สวยหนูนะ เบื่อคนสวยเนาะ เอา เอ้ารถดับ อย่างนี้ก็ได้เหรอ
เฮ้ย
อ๋อ น่ารัก ไป จะมีน้ำพุไม่ไหวบอกไหว อุ้ยน้ำพุสวย เขากำลังถ่ายรูปกันดู
เออ
แชร์
สวยมาก
ไม่ไหวบอกไหว แผนเราคืออะไรพี่นะ ก็คือจะจะ กลับโรงแรม กลับไปทำไม
กลับไปไปนอนปะ
<laughs> กลับไปเปลี่ยนชุด <laughs> วันเดียวยังไม่พอจ้ะ
เปลี่ยนชุดแล้วก็
แล้วก็พักแป๊บหนึ่งแล้วก็ออกมาใหม่ อืม
ใช่ไหม
ก็เดี๋ยวเราจะทัวร์ต่อ ก็คือแค่คืนเดียวเนาะ มันก็ช่วงเวลาสั้นๆ
ต้องเอาให้คุ้มเนี่ย
ถามว่ากระเป๋าเต็มไหม ตอบว่า เต็มมาก <laughs> จุกมาก
จุกมาก
เหมือนไปอาทิตย์นึงอะ
บอกเลยว่ามาเพื่อสิ่งนี้
<laughs> เออมาเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะใช่
ก็ก็
สวยมาก เพื่อนเราอะ
นั่งดู
กิฟฟี่ ไอสเตลล่า
เราเนี่ยเปลี่ยนได้เหรอ
เย้ อ่ะแล้วของบีเป็น เนื้อสันในเนาะแล้วก็จะมีเอ่อเป็น มันบดนะจ๊ะป่ะเดี๋ยวไปกินกัน ทุกคนมาชิมกัน ชิมชิมให้ดูนิดนึงได้ไหมคนเยอะมากเลยที่ร้านอ่ะ เดี๋ยว อู้ พี่บารัวกะฮารัว โอ้ยมีเดียมจริงๆด้วย
เออทำไมเหรอเรามา
อืมเฮ้ย ดี
ทำไม
อ่า กินอาหารอิ่มสองทุ่ม พี่เต้ <laughs> อ่ะทุกคนกินอาหารอิ่มแล้วจ้าพี่นานาอยู่ข้างหลังไหนล่ะโหคือแดดแยงตามากสองทุ่มครึ่งไม่ได้โกหกนะจริงๆสองทุ่มครึ่งจริงจ้ะก็เดี๋ยวตอนนี้เราจะพาเดินไปที่สะพานนู่นข้างหน้า ดูสวยมาก บางคนถามว่าพี่บี แดดออกแบบนี้แล้วนอนยังไงก็คือแบบว่าต้องคลุมแต่คลุมอะไรที่มืดๆอะคลุมได้แต่ว่าเรานอนอยู่ที่โรงแรมเขาจะมีแบบว่าผ้าปิดมืดๆแต่ถ้าที่บ้านก็เอ่อคือทั่วไปก็ต้องปิดผ้าม่านเหมือนกันแบบมืดๆอะไรเงี้ยเออนั่นแหละตอนนี้เราก็ต้องเอ่อ ดื่มด่ำไปกับบรรยากาศที่แบบว่าหน้าร้อนของเราเนาะเพราะว่าปีนี้เป็นอะไรที่แบบว่าพิเศษหน่อยที่หน้าร้อนมันแบบว่า ร้อนร้อนเร็วแล้วก็ยาวนานนิดนึงไหม <laughs> ยาวนานนิดนึงกว่าปกติเออนั่นแหละปะเดี๋ยวเราจะพาไปตรงสะพานข้างหน้าเลยคนเยอะมาก นู่นจ้าขึ้นขึ้นขึ้นเดี๋ยวเราจะไปขึ้นสะพานกัน ทุกคนดูแดดอยู่ข้างบนนู่นตอนนี้เรานึกว่าเราอยู่ที่ต่างประเทศนะพี่เต้ <laughs> เหมือนกับที่เราอยู่ต่างประเทศเลยดูจ้ะนู่นน่ะแดดอยู่ข้างบนนู่น สองทุ่มครึ่งจ้ะ ดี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 โอ้โหบรรยากาศ โอเคเลยโอ้ยสวยงาม ไม่มีอะไรเลย เอายังจะตามไหม อันนู้นคือเขา คืออาจจะเป็นแบบว่ากินอาหารบนเรืออะไรประมาณนี้แต่คือแบบว่าเรือคงไม่ได้ออกไปไหนเนาะ เออดูค่ะหนุ่มสาวมานั่งเฮ้ยเราได้ feel แบบว่าอยู่ที่ปารีสเลยอะตรงเนี้ย จริง feel ดีมาก เออไปเดี๋ยวเราจะเดินไป นู่นสวยมาก อู้อะเดี๋ยวเราเดินไปแป๊บนึงแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปนั่งที่คาเฟงคาเฟ่อะไรอย่างงี้เนาะ ดูจ้ะ ที่นี่ก็มีกุญแจแขวนนะจ๊ะ ดู <laughs> โอ้เหรอ นี่โอ้ยโอ้ยมีหัวใจด้วย โอ้โห
มาอีกครั้งจะให้เห็น
ไม่รู้ เฮ้ยคนเคยรู้จักกันเด้ นุ่นจ๋าไปแล้ว ดีมากเลยโอ้ยบรรยากาศดีมาก โอ้ อย่าหาวจ้ะอย่าหาวพี่นะไหวไหม <laughs> ไม่ไหวแล้วต้องไหวนะดูนี่จ้ะทุกคนเราสั่งพิซซ่ามากินที่โรงแรมหลังจากที่กินสเต็กไปสองชั่วโมงก่อนหน้านี้ก็ยังหิว ห่ออะไรมาบ้างจ๊ะ พี่ปาห่อไอ้นี่มาอะไรนะ เอ่อห่อแอปเปิลมาแล้วก็มีพริกเกลือไม่ไหวแล้วดูนาทีนี้ต้องพริกเกลือเท่านั้นจ้ะอืม แล้วก็ต่อด้วยมะขามป้อม มันคือมะยมฝรั่งเนี่ยแหละทุกคนเนี่ยมะยมฝรั่งที่นานาเอามาอืมมาพี่ปลาโอเคทุกคนทางงานบีเนาะพวกเราก็ลาไปด้วยแค่คลิปนี้แหละเพราะว่าวันนี้ก็คือสนุกแล้วก็ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นชั่วโมงหรือเปล่านะคลิปเราแล้วก็รอไปติดตามในสาววาลิน in Finland ต่อนะว่า
อุ้ยนมออก
อะไรจะแล้วว่านมจะเป็นอะไรยังไงว่านมจะเป็นอะไรยังไงเออนั่นแหละก็
เฮ้ยยามาพี่
มีความสนุก
พี่
มีความสนุกอีกแบบว่าอีกส่วนหนึ่งอีก part หนึ่งจากคลิปพี่ปาเนาะทางนั้นเราไปแล้วนะเราจะมีปาร์ตี้พิซซ่ากันบ๊ายบาย
ใช่แล้วก็ dance ด้วยนะ เราต้อง dance ด้วยนะ dance ก่อนนอน
อืมบ๊ายบาย